สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และวันนี้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของเรื่องจริง ที่หากไม่มีกล้องบันทึกไว้ ก็คงไม่มีใครเชื่อเรื่องเหล่านี้ตอนที่ สี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งจะมีเรื่องราวไหนน่าสนใจบ้างเนี่ย เราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า กอดสุนัขที่ไม่ได้เจอมานาน เมื่อไม่นานมานี้นะครับคุณผู้ชมมีอาสาสมัครของศูนย์พักพิงสัตว์แห่งหนึ่งในยูเครนนะครับได้พาสุนัขจรจัดตัวใหญ่ที่อาศัยอยู่ข้างถนนและพวกเขาไม่รู้เลยว่ามันมาอยู่ที่นี่นานแค่ไหนแล้ว แต่ร่างกายที่ผอมโซและขนที่แทบจะไม่เหลือบนตัว ก็บ่งบอกอะไรบางอย่างได้เป็นอย่างดีว่ามันเผชิญความลำบากมามากมายแค่ไหน โดยพวกเขานะครับได้พยายามหาบ้านใหม่ที่มีความสุขให้แก่มัน ทั้งที่ไม่รู้เลยว่ามันมีเจ้าของที่เฝ้าคิดถึงมันอย่างจับใจอยู่แล้ว และเมื่อพวกเขาได้โพสต์ภาพลงบน Facebook นะครับเพื่อหาผู้อุปการะใจดีให้เข้ามาช่วยเหลือมัน และด้วยสภาพร่างกายหน้าตาที่บ่งบอกถึงความเศร้าหมองทำให้มีคนมากมายนะครับได้แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไป และเมื่อผ่านไปสองวันนะครับก็มีหญิงสาวสูงวัยติดต่อเข้ามาบอกว่าสุนัขตัวนี้เนี่ยคือสุนัขของเธอที่ถูกขโมยไป แต่อาสาสมัครไม่เชื่อว่าเธอคือเจ้าของสุนัขจริงๆ จนกระทั่งวันที่เธอเดินทางมาถึงนะครับและได้พบกับสุนัขตัวนี้เข้า ความสงสัยของอาสาสมัครทุกคนก็หมดไปในทันที มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขที่ได้กลับมาเจอเพื่อนแท้อีกครั้ง และไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าสุนัขตัวนี้ไม่ใช่ของเธออย่างแน่นอน เรียกได้ว่าเป็นภาพที่มีความสุขมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม แรดฉุนพุ่งเข้าใส่รถ และสำหรับเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในอุทยานแห่งชาติอิโตชาในประเทศนามิเบีย ซึ่งเกิดเหตุการณ์ที่แรดตัวหนึ่งนะครับเกิดอาการฉุนเฉียวก่อนจะพุ่งเข้าใส่รถจี๊ปที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวอย่างรุนแรง ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันหงุดหงิดจากที่ไหนมา ชายหนุ่มท้าทายแมวป่า และสำหรับแมวป่าอย่างเจ้าเซอร์วัลตัวนี้นะครับเมื่อมองระยะไกลแล้วเนี่ยมันก็จะดูคล้ายกับเสือชีต้าขนาดเล็กอยู่นะ เนื่องจากลำตัวที่มีจุดเหมือนกัน มีส่วนขาที่ยาวเหมือนกัน แต่ทว่ามีใบหูที่ใหญ่กว่าแต่หางสั้น โดยแมวชนิดนี้นะครับมีพฤติกรรมอาศัยและหากินอยู่ตามลำพังในพื้นที่ที่เป็นทุ่งหญ้าใกล้กับแหล่งน้ำในแถบแอฟริกาตะวันออก แต่ถ้าพวกมันกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ล่ะครับ จะเป็นยังไง แน่นอนว่ามันจะไม่สามารถเชื่องเหมือนกับแมวบ้านทั่วๆไปได้อย่างแน่ๆ จนคู่รักคู่หนึ่งนะครับท้าทายพละกำลังของแมวป่าชนิดนี้ ด้วยการให้แฟนหนุ่มของเธอนั้น ค่อยๆเอาหัวเข้าไปใกล้ๆมันขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นเรื่องราวสั้นๆ แต่ดูแล้วไม่รู้จะสมน้ำหน้าหรือขำดีนะ ลองไปชมในคลิปกันดู
Closer. Closer. Keep going.
เสือพูม่าเข้าโรงเรียนสอนระเบียบ ซึ่งเรื่องนี้นะครับชาวเน็ตที่อาศัยอยู่ในประเทศรัสเซียเนี่ยได้โพสต์รูปภาพของเจ้าเสือพูม่าที่อาบน้ำอยู่ในอ่างน้ำจนเกิดเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์และทำให้มีผู้ติดตามเจ้าเสือพูม่าตัวนี้มากกว่าหนึ่งล้านคนบนอินสตาแกรมเลยทีเดียวโดยเสือพูม่าตัวนี้นะครับมีชื่อว่าแมสซี่ด้วยเหตุผลบางประการทำให้เจ้าแมสซี่นะครับถูกนำออกมาเลี้ยงภายนอกสวนสัตว์ได้แต่เนื่องจากธรรมชาติของเสือพูม่าแล้วทำให้มันค่อนข้างที่จะซนควบคุมบังคับยากและมีพละกำลังทำลายสูงพวกเขาจึงคิดว่าจะจับเจ้าแมสซี่ตัวนี้เนี่ยไปเข้าโรงเรียนเพื่ออบรมบ่มนิสัยกันสักหน่อยเพื่อที่จะช่วยให้เจ้าแมสซี่เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายพวกเขาจำเป็นจะต้องไปฝึกที่โรงเรียนสอนสัตว์เลี้ยงด้วยตนเองซึ่งในช่วงวันแรกนะครับดูเหมือนว่ามันจะเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นได้ไม่ค่อยจะดีมากนักเพราะสัตว์ตัวอื่นในชั้นเรียนของมันนั้นก็เป็นเพียงแค่หมาและแมวปกติเท่านั้นก็มีแต่เจ้าแมสซี่นี่แหละที่เป็นเสือพูม่าอยู่เพียงตัวเดียวส่วนมากแล้วนะครับเพื่อนร่วมชั้นของมันเนี่ยก็จะไม่ค่อยกล้าที่จะสบตากับเจ้าแมสซี่มากเท่าไหร่และไม่ค่อยจะมีใครกล้าเป็นเพื่อนกับมันสักตัวเลยซึ่งภายในชั้นเรียนนั้นก็ไม่เพียงจะมีแต่สุนัขเท่านั้นนะครับแต่ยังมีแมวบ้านทั่วๆไปโดยเจ้าแมสซี่ก็ทำได้ดีเพราะมันไม่ได้ไล่ล่าเหยื่อจับสัตว์อื่นกินเป็นอาหารสร้างความเดือดร้อนให้กับใครแต่มันอยากจะเป็นมิตรกับทุกตัวมากกว่าซึ่งแน่นอนสำหรับเจ้าแมสซี่จะต้องใช้เวลาในการปรับตัวในความเรียบง่ายและรู้จักควบคุมพลังของตนเองแต่ด้วยสัญชาตญาณนักล่าที่มีอยู่ในตัวอย่างเต็มเปี่ยมคงต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ถึงจะสอนและฝึกให้มันเชื่องกว่านี้ได้แหม่ทำเอาสมานี้ไม่กล้ามองหน้าเลยนะฮะเนี่ย หมีกริซลี่สู้กันบนถนน เรียกได้ว่านี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศแคนาดาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับซึ่งเป็นคลิปที่หาดูได้ยากและไม่ค่อยจะได้เจอเท่าไหร่นักนั่นก็คือคลิปหมีกริซลี่สู้กันให้เห็นอยู่บนริมถนนโดยสาวคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าขณะที่เธอเดินอยู่บนทางหลวงในจังหวัดบริติชโคลัมเบียทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศแคนาดาเธอเขียนว่าปกติจะไม่ค่อยโพสต์อะไรบน Facebook แต่คิดว่านี่เป็นโมเมนต์ที่หายากและน่าอัศจรรย์ใจมากเธอจึงอยากนำมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นและเข้าใจโดยในคลิปนี้นะครับแสดงให้เห็นถึงหมีกริซลี่สองตัวยืดตัวยืนขาหลังพร้อมกับขู่คำรามอย่างเชิงกันชั่วขณะก่อนจะชิงจังหวะยกขาตะปบหน้ากันจากนั้นก็เปิดฉากสู้กันเต็มที่ก่อนที่มันจะวิ่งไล่กันหายเข้าไปในป่าอีกทางหนึ่งโดยผู้ใช้ Facebook ที่ได้ชมคลิปนี้เนี่ยต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณที่นำมาแชร์เรื่องราวนี้บางก็บอกว่าเธอโชคดีมากนะที่ได้เห็นแบบนี้เนี่ยและน่าสนใจมากกับการได้ดูเหตุการณ์วิวาทครั้งนี้เรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ หมาป่าสีดำวิ่งบนถนน ว่ากันว่าการที่เจอหมาป่าสีดำกลางถนนแบบจะๆเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยปรากฏให้ใครได้เห็นบ่อยนักเท่าไหร่นะครับเพราะหมาป่าสีดำนั้นเป็นหมาป่าสายพันธุ์ที่หายากโดยหมาป่าที่เราพบทั่วไปนั้นมักจะเป็นสีเทาซึ่งคนธรรมดาอย่างเราๆนะครับถ้าไม่สนใจจริงๆเนี่ยก็คงไม่รู้หรอกว่ามันเป็นหมาอะไรหรือมีพันธุ์ไหนบ้างแต่สำหรับหมาป่าแล้วนะครับก็ไม่ต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆที่มีทั้งพันธุ์หายากและพันธุ์ที่พบได้ทั่วไปแต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับก็มีคนบังเอิญพบหมาป่าพันธุ์หายากในประเทศแคนาดาซึ่งวันนั้นเนี่ยมีหญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลอนด้ามิลเลอร์กำลังขับรถอยู่บนถนนทางตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศแคนาดาและสายตาของเธอก็เหลือบไปพบกับหมาป่าสีดำสองตัวกำลังวิ่งตีคู่กับรถยนต์ของเธออยู่ข้างถนนโดยตอนแรกเธอคิดว่านั่นเป็นคนแต่สงสัยว่าทำไมคนต้องมาเดินในที่ห่างไกลแบบนี้เธอเลยเปลี่ยนความคิดและมั่นใจว่าต้องเป็นหมีแน่ๆเพราะตัวมันใหญ่และมีสีดำแต่เมื่อเธอขับรถเข้าไปใกล้ก็พบว่ามันเป็นหมาป่าสีดำไม่ใช่คนหรือหมีอย่างที่เข้าใจทำเอาหญิงสาวตกใจมากเลยนะฮะเพราะเธอไม่เคยพบหมาป่าสีดำมาก่อนที่สำคัญพวกมันวิ่งตามรถเธอมาติดๆเธอจึงลดความเร็วลงและได้ถ่ายรูปพวกมันไว้ก่อนที่มันทั้งสองตัวจะวิ่งจากรถของเธอไปท่ามกลางหิมะหนาแน่นซึ่งสำหรับหมาป่าทั่วไปนั้นนะครับเมื่อโตเต็มวัยแล้วเนี่ยพวกมันก็จะมีการผัดขนเป็นสีเทาแกมขาวแต่ก็มีบางตัวที่ยังมีสีดำทั้งตัวซึ่งมีน้อยมากเลยนะครับและทั้งนี้การที่หมาป่ามีขนสีดำทั้งตัวนั้นเป็นเพราะความผิดปกติทางพันธุกรรมและมีจำนวนน้อยมากดังนั้นนะครับพวกมันจึงจัดอยู่ในจำพวกหมาป่าพันธุ์หายากนั่นเอง นั่นมันตัวอะไร นี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับกำลังขับรถอยู่บนถนนที่โล่งสุดสายตาแต่ในขณะเดียวกันเขาก็สังเกตเห็นสัตว์ตัวหนึ่งวิ่งตีคู่มากับรถด้วยความเร็วและทันใดนั้นนะครับสัตว์ตัวนี้ก็ทำอะไรบางอย่างโดยที่เขาไม่รู้เลยว่ามันวิ่งหนีอะไรมาแต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเจ้ากวางตัวนี้เนี่ยมันจะวิ่งมาแล้วก็กระโดดข้ามรถของเขาได้สูงถึงขนาดนี้ดูสิครับนี่กวางบินได้ชัดๆ น้องกวางเบรกแตก และสำหรับคลิปวิดีโอของกวางมูสที่เกิดอาการเบรกแตกระหว่างกำลังข้ามทางด่วนสายหนึ่งในประเทศแคนาดาซึ่งเป็นภาพเหตุการณ์ที่ถูกถ่ายได้โดยกล้องหน้ารถของครอบครัวหนึ่งและภายในคลิปได้เผยเห็นเจ้ากวางตัวหนึ่งที่กำลังกระโดดข้ามรั้วออกมาและกำลังจะวิ่งข้ามถนนแต่ทันทีที่สังเกตเห็นเจ้ากวางกำลังวิ่งเข้ามาใกล้ๆนะครับรถคันดังกล่าวเนี่ยก็ได้จอดเพื่อให้น้องกวางสามารถข้ามถนนไปได้ง่ายๆและเมื่อถนนโล่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วกวางมูสพระเอกของเราก็รีบวิ่งข้ามถนนไปอย่างรวดเร็วแต่ทว่าในตอนที่มันกำลังจะข้ามถนนได้สำเร็จนะครับกลับมีรถคันหนึ่งพุ่งมาด้วยความเร็วสูงทำเอาเจ้ากวางต้องเบรกแตกกระทันหันจนลงไปนั่งกับพื้นอย่างที่เห็นนี่เลยครับก่อนที่มันจะรีบลุกและวิ่งต่อไปแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเรียกได้ว่าโชคดีจริงๆเลยนะฮะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ ชายหนุ่มเจอเสือ ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะครับมีรายงานเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในประเทศอินเดียหลังจากมีชายหนุ่มสองคนเจอเสือโคร่งสองตัวในระยะประชันชิดแบบติดๆโดยชายหนุ่มสองคนที่อยู่บนรถจักรยานยนต์อย่างแน่นิ่งในขณะที่เสือโคร่งก็เดินวนรอบรถทั้งด้านหน้าและด้านหลังแต่สุดท้ายแล้วโชคดีฮะที่ไม่เกิดเหตุร้ายแรงเกิดขึ้นเพราะเสือสองตัวนี้เดินกลับเข้าไปในป่าในขณะที่อีกตัวหนึ่งนอนอยู่บนริมถนนโดยที่ชายสองคนนี้นะครับก็ค่อยๆขับรถจักรยานยนต์ออกไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นสงสัยเสือสองตัวนี้คงจะอิ่มอยู่ถ้ามันยังหิวเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับที่จะเป็นอาหารแต่ผมสงสัยอยู่อย่างเดียวว่าเขาใช้อะไรถ่ายคลิปนี้กล้องหรือว่าเครื่องคิดเลขกันแน่ สล็อตน้อย นี่เป็นเหตุการณ์ของเจ้าสล็อตน้อยตัวหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นในประเทศเอกวาดอร์ซึ่งจากภาพเราจะเห็นได้ว่ามีสล็อตน้อยสีน้ำตาลตัวหนึ่งกำลังนั่งใช้ขาทั้งสี่ข้างของมันกอดเสาอยู่กลางถนนอย่างโดดเดี่ยวโดยตำรวจจราจรก็เข้าไปช่วยเหลือสล็อตน้อยตัวนี้หลังจากได้รับแจ้งนะครับว่ามีสัตว์ป่าหลงทางมาอยู่บนถนนหลวงแต่พอไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้พบกับสล็อตน้อยสีน้ำตาลตัวน้อยกำลังนั่งกอดรัดเสาที่กั้นกลางถนนไว้แน่นแต่แทนที่มันจะตกใจกลัวพวกมนุษย์นะครับเจ้าสล็อตน้อยตัวนี้เนี่ยกลับนั่งนิ่งแถมยังทำหน้าราวกับฉีกยิ้มให้กับเจ้าหน้าที่อีกต่างหากแต่ทั้งนี้นะครับก็ยังไม่แน่ชัดว่าเจ้าสล็อตน้อยตัวนี้เนี่ยมันมาหลงทางอยู่กลางถนนได้อย่างไรสงสัยมันคงอยากจะข้ามถนนแน่นอนนะแต่ชอบตรงที่มันฉีกยิ้มนี่แหละแหม่กินใจจริงๆ เรื่องราวของสุนัขที่เสียขาทั้งสี่ข้าง และสำหรับเรื่องราวสุดท้ายนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของสุนัขตัวหนึ่งซึ่งผมถามก่อนนะครับว่ามีใครเคยได้ยินเกี่ยวกับสุนัขไบโอนิกหรือสุนัขที่มีอวัยวะอิเล็กทรอนิกส์บ้างหรือเปล่าครับแต่อย่างน้อยแหละมีสุนัขอยู่หนึ่งตัวบนโลกใบนี้ที่เป็นที่รู้จักในเรื่องนี้มากเพราะเมื่อได้รู้เรื่องราวของมันแล้วเนี่ยเราจะเข้าใจว่าทำไมผู้คนทั่วโลกต่างได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องนี้มากมายโดยสุนัขตัวนี้มีชื่อว่าเจ้านากิโอเพราะเมื่อพูดถึงการเล่นและการได้รับอ้อมกอดมันก็เหมือนกับน้องหมาตัวอื่นทั่วไปแต่มีอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับมันที่ทำให้มันแตกต่างจากน้องหมาตัวอื่นเพราะมันเป็นสุนัขไบโอนิกตัวแรกของโลกซึ่งเมื่อตอนที่นากิโอเป็นลูกสุนัขอยู่เจ้าของมันพบว่าตัวมันแข็งติดอยู่กลางแอ่งน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็งแต่มันยังมีชีวิตอยู่เธอจึงรีบพามันไปโรงพยาบาลสัตว์และเธอหวังว่าจะช่วยชีวิตมันได้ซึ่งโชคดีนะครับที่ทีมแพทย์สามารถรักษาเจ้านากิโอได้แม้ว่ามันจะต้องเสียขาไปก็ตามหลังจากนั้นนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้สะดวกสบายเหมือนที่เคยเป็นและต้องอยู่ในบ้านเป็นส่วนใหญ่โดยคริสตี้เจ้าของนากิโอบอกว่ามันไม่ควรใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไป เธอจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญที่ชื่อว่ามาติน ซึ่งมาตินเนี่ยก็เป็นเจ้าของบริษัทที่ชื่อว่า All Horse Pace ซึ่งออกแบบแขนขาเทียมสำหรับสัตว์โดยตรง โดยมาตินยินดีต้อนรับนากิโอเข้าไปที่บริษัทเพื่อทำการตรวจวัดขนาดขาอย่างละเอียด ซึ่งหลังจากที่ตรวจวัดทั้งหมดแล้ว การสร้างขาเทียมก็เริ่มขึ้น โดยมาตินและทีมผู้เชี่ยวชาญของเขาค่อยๆเหลาขาทั้งสี่ข้างของเจ้านากิโอออกจากพลาสติกอย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดอาการบาดเจ็บของมัน และพวกเขาก็ยังออกแบบแผ่นเป็นพิเศษ เพื่อยึดติดกับด้านล่างของขาเทียม เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้านากิโอนั้นสามารถยึดเกาะพื้นที่ได้ทุกแบบ และในขั้นตอนสุดท้าย พวกเขาก็วาดธงชาติอเมริกัน ลงบนขาเทียมเพื่อแสดงความรักชาติ แต่หลังจากที่ขาทั้งสี่ถูกยึดติดกับร่างของนากิโออย่างสมบูรณ์แบบแล้ว มันก็ใช้เวลา สองถึงสาม นาทีเพื่อทำความคุ้นเคยกับความรู้สึกการเดิน โดยคริสตี้ได้พาเจ้านากิโอไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะทุกวัน และมันก็ชอบมากกับขาใหม่ มันปรับตัวได้อย่างสมบูรณ์ และดูเหมือนว่ามันจะลืมว่าขาของมันเป็นพลาสติก ซึ่งคริสตี้รู้สึกขอบคุณมากที่เธอได้เจอกับเจ้านากิโอเมื่อหลายปีก่อน เธอไม่รู้ว่าเทคโนโลยีที่ทำให้น้องหมาของเธอสามารถเดินและวิ่งได้อีกครั้ง เป็นเพราะมาตินและทีมงานที่มีความสามารถทำให้เจ้านากิโอสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างน่าเหลือเชื่อ โดยคริสตี้หวังว่าเรื่องราวของเจ้านากิโอตัวนี้เนี่ยจะสามารถมอบความเชื่อมั่นให้กับสุนัขตัวอื่นที่ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน และมันก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับสุนัขที่น่าทึ่งตัวอื่นอีกหลายตัวที่ต้องเจอเรื่องราวเหมือนกับเจ้านากิโอ